สวัสดีปกป้องน้อยกระบะซิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการเล่นสเก็ตบอร์ด EP 1 นะครับ อยากเป็นเด็กสเก็ตบอร์ดหนึ่งครับ ก่อนที่จะเล่นสเก็ตบอร์ดต้องยืนทรงตัวให้ได้อย่างนี้ครับ น้องผมยืนได้แค่อย่างนี้ แต่ผม เอ้ยมันจะไหลไปเองนะครับที่อยู่ ถ้าเกิดอยู่ตรงเนินเราต้อง เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ทุกคนดูนะครับ เราก็ยืนบนน็อตตรงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สไลด์ไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นนะครับ แล้วเราก็ก้มตัวลงนิดหน่อย ก็จะมาแบบ สอนวิธีการเลี้ยวนะครับ มันจะมียกหน้า ยกหน้าแล้วก็ยกหลัง ยกหน้าคือเลี้ยวขวาครับ ยกหลังคือเลี้ยวซ้ายนะครับ ซ้ายของผม
สไลด์ให้ดู
เดี๋ยวสไลด์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อน เราจะสไลด์แล้วก็ขึ้นบิดซ้ายบิดขวาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทวนท่าให้นะครับ ท่าแรกก็คือ นี่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ นี่ คือฝึกขึ้นให้ได้ก่อนเด็กใหม่นะครับ ท่าที่สองก็คือ เดี๋ยวก่อน หน้ายกหลังนะครับ ยกหน้าคือเลี้ยว ขวา ขวาของผมนะครับ ยกหลังคือเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ ต่อไปเราก็นี่ครับ ตอนขึ้นเราก็ต้องเป็นตัวทีอย่างนี้ครับ ปุ๊บขึ้นได้ปุ๊บแล้วเราก็ เอาให้มันเหมือนหลังอย่างนี้ครับ
เปลี่ยน อ๋อ ถ้าขึ้นได้แล้วเปลี่ยนเท้า
ที่จริงมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเท้าอย่างนี้นะครับ
โอเค
ถ้าต่อไปก็คือสไลด์สไลด์แล้วก็ขึ้นบอร์ดนะครับ จะสไลด์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไป ไป ปวดเท้าเปล่าก็เดินได้แล้วปวดเท้าหนูว่า ในตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ ช่องปกป้องน้อยกระบะซิ่งไหลอยู่นะครับ
โอ้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ย
กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะผมไปแล้ว
ขอบคุณนะคะที่กด ไลค์กดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนลาก่อนนะคะ